สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มามาสิมาลำสู่ฟังในบัดนี้นี่ เพราะว่าขอมาเปิดบ้านอีกในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสะสมหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ ข้อยก็สิเปิดบ้านดูๆแหน่อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญ หากน้องนั้นเปิดบ้านบ่อย นะคะทุกคน อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ เพราะว่ามันเป็น อะไรล่ะ เดี๋ยว มันเป็นงานที่ต้องเฮ็ดนะคะ มันเป็นงานที่เราต้องทำนะคะทุกคน ครีเอเตอร์เนาะยูทูบเบอร์ก็สิประมาณนี้ล่ะ ข้อยจะเปิด ให้ฟังจัก ข้อยจะคุยกับผู้เจ้าจัก5 นาทีแล้วข้อยก็สิเปิดหมอลำสู่ฟัง อ่ะขอเซตกล้องเนี่ย ลืม <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเนาะ ที่ เข้ามารับชมรับฟัง เนาะจะเปิดบ้านบ่อยๆก็ขออภัยจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่า สะสมหลักกิโลเราก็ต้องทำไปตามหน้าที่เรานั่นแหละ ลืมตัวละ เก็บของอันเปิดบ้าน ต้องออกจากเพิ่นเด้ ไปลืมข้าว ไปลืม โอ้ยฮ้อน ขอคุยสัก5 นาทีเด้อพี่น้องเพราะมันตัดได้เนาะ มันสิมีหมู่มาหาบ่ดอกเปิดดูหลายเขาก็รำคาญในหมู่ก็ได้ ก็บ่เป็นหยังเข้าใจความรู้สึกข้อยก็สิเปิดไว้เพื่อมีดวงตาสวรรค์มาเปิดทางให้เนาะ เพื่อมีดวงตาสวรรค์มาเปิด ตาให้นะคะ ที่มาบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะสะสมหลักกิโลค่ะ สะสมหลักกิโลเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ก็มีน้องมาหาเนาะวินนี่มาหา คุยกันอยู่ประมาณแป๊บเดียวนี่แหละประมาณ10 นาที15 นาทีได้อยู่มั้ง15 นาทีเนาะของข้าวนึง ถ้าแปลง เอ้าไม่อย่างล่ะ มันเป็นอะไรนี่ ข้อยสิเปิดหมอลำให้เพิ่นเบิ่ง เพราะว่าเหมือนกับระบบกำลังดันเราเนาะก็เลย เปิดในจักหน่อยเพราะว่าหยัง ระบบกำลังดันเราก็ต้องเปิด ไม่มีใครมาไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะ ให้มันได้ 5 นาทีก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สิหา นี่จักหน่อยข้อยก็สิไปทำงานแล้ว เพราะว่าหยัง ข้อยสิไปย่างปลาดุก ย่างไก่ ขึ้นเวทีกูสิหน้าแหล่ๆ แล้วจักหน่อยก็ทาลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอเวลาคุย 5 นาทีนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ใครอยากแน่นอน พอ 5 นาทีเท่านั้นล่ะ ข้อยสิปิดกล้องแล้ว ข้อยสิไปทำงาน ข้อยก็สิเปิดไว้ ฮก บ้านก็ฮกๆ ซะ อิหยังเป็นหยัง มีเวลาเก็บ มีแต่เวลาไลฟ์สด หน้าสดก็สิดำๆ แหน่จักหน่อย บาดทีนี้ สิเอาคลิปมา